สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์สุพันธ์นะครับ เลขทำพิธี อาจารย์สุพันธ์นี่มันก็ไข่มา3 โตเน้นๆนะครับเลขทำพิธีนะครับ ในงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ เพื่อสิให้มา3ตัวนี้เน้นจังไหนก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี่กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขทำพิธีของอาจารย์สุพันธ์นะคะ เพิ่นทำพิธีต่องวด ให้เป็นประจำนะคะให้ต่องวดแล้วเพิ่นก็ส่วนมากจะทำพิธีครั้งเดียวน้ำม้วนเดียวจบนะคะแปลว่าโค้งสุดท้ายจังจะมีเลขความฝันประกอบตัวเลขอีกที่หนึ่งนะคะเพิ่นทำพิธีนี่จะทำวันพระวันศีลใหญ่นะคะ เอาเหรียญ โบราณเหรียญเก่าๆไปทำพิธีนะคะ ได้มา3ตัวบนหางเดียวนะคะ แล้วก็2ตัวล่าง หางเดียวแล้วก็ตกกันนะคะ จะเป็นตัวใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพันธ์นะคะ เลขทำพิธีงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ
ครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะโชคดีบ่
โอ้ยหมดแล้ว สื่อแต่
เลขออก
เลขไปออก00เนาะเน้นศูนย์ไว้ข้างล่างไหม
ค่ะ แม่นค่ะเลขออกตัวนี้บ่มีผู้ใด
ว่าได้แดกจัง
แต่ คนขายสลากกินแบ่งแท้ๆเพิ่นก็บ่อยากเอาไว้เนาะเลข00มันออก
แมนเต็มอยู่ลูก ลอตเตอรี่ของไหนก็เต็มอยู่00นั่นน่ะมีคนเอาดอกถือกับผู้คนขายคุณละมั้ง
ค่ะคนขายเพิ่นขายบ่เบิดเพิ่นก็ได้เพราะความจำไปจำเจนจำเป็น ได้เพราะขายบ่ออก
ครับ
เพื่อนขายสลากกินแบ่งได้กันหลายเพราะว่าเพิ่นขาย
โอ้ยได้หลายอยู่เบิ่งในตลาดเบิ่งแผงได้ก็มีแต่00 10 0
เป็นเลขว่าสวยค่ะอาจารย์เลขเป่าบ่ออกมาเป็น20 ปีแล้ว
โอ้ยจักปีแล้วพวกนี้
งวดนี้อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่คะ
เฮ็ดเอาเงินหกสลึงเฮ็ด
อ๋อเลขทำพิธีเห็นบ่ค่ะ
แต่มัน เอาเงินไหม เฮ็ดทำพิธีเฮ็ดมาขึ้นเนี่ย
อ๋อเคยเฮ็ดวันผ่านบ่ค่ะ
ครับ
ทำพิธี
เงินถ้วยโบราณเงินหกสลึง
เงินโบราณ
ครับ
เงินเหรียญนี่เคยเฮ็ดบ่คะอาจารย์
บ่มันเป็นเงินถ้วยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยหัวสิเฮ็ดบ่
บ่เคยเฮ็ดเฮ็ดครั้งแรกกันบ่คะอาจารย์
ครับเฮ็ดเที่ยแรกเลยนี่
อืม
เที่ยแรกเลย เขามาให้เฮ็ดวะ
อ๋อเพิ่นเอามาให้เฮ็ด
ครับ
น้องแมวน้องแมวเศร้าเฮ็ดแล้วบ่คะอาจารย์
มันบ่เข้าได้ว่าหั่นก็เลยบ่เฮ็ดหยุดไปก่อน
ค่ะค่ะ
เขาอยู่แล้วรักเก้ารักหกรักศูนย์นั่นมันบ่ถึงโถ
ค่ะ <laughs> เอาไม่ค่ะอาจารย์มีเขาไม่รุดค่ะ
ครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เฮ็ดข้างบนได้จังซี่เด้อสามตัว475
475
ครับแล้วก็75
ค่ะ 75
74
74
54
54
ครับ
คือตัดอยู่ในนี้
เล่นไป ตัดอยู่นี่สามตัวนี่แหละเป็นเลขบน
ค่ะ เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้น54ร่อง74โอ้เน้นนั่น74 75ร่อง74
ค่ะ ข้างล่างมีบ่คะอาจารย์
ข้างบน ข้างล่างนี่ก็ ข้างล่างนี่ให้64เด้อ
ข้างล่าง64หางเดียวกันบ่ค่ะ
64 94
64 94
แล้วก็34
34
เล่นไป64
เน้น64
ร่อง94
ค่ะ
ข้างล่างให้วิ่ง4ข้างบนให้วิ่ง7แต่เจ้าผู้ใดมักจับไปแต่มันได้จังซี่นะ
บนวิ่ง7
ครับ แต่ที่เน้นๆมันเฮ็ดออกมาได้475นี่แหละสามตัวบน
บนวิ่ง7ล่างวิ่ง4
ครับ ข้างล่างเฮ็ดได้64นะแต่ผมร่องไว้94
กันกลับหัวมันบ่ค่ะอาจารย์
เนี่ย
สรุปว่าแนวทางของอาจารย์สุพันธ์งวดวันที่1พฤศจิกายน256เป็นเลขทำพิธีข้างบนในวิ่ง7ให้3ตัวหางเดียวคือ475ตัดให้75 74 54เน้นที่75รองลงมาจะเป็น74ตัวกันคือ54สำหรับข้างล่าง วิ่ง4ตัวเดียวจับคู่ให้64 94 34เน้นที่64รองลงมาเป็น94ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับครับส่งครับส่งไปได้
อ้าวขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์สุพรรณนะคะ เพิ่นให้ต้องงวดนะคะเพิ่นเป็นเลขทำพิธีนะคะ เอาเหรียญไปทำพิธีวันพระที่ผ่านมานะคะ แนวทางของเพิ่นนี่ส่วนมากจะเป็นเลขทำพิธีนะคะทำต่องวดทำวันพระวันศีลใหญ่นะคะ เฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะเพิ่นก็ให้แยกบนแยกล่างนะคะนนทิยานี่ก็บ่รู้นะคะ ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สรุปว่าในคลิปนี้เป็นเลขทำพิธีของอาจารย์สุพรรณนะคะ
คนบักเลี่ยนติ
งวดวันที่1พฤศจิกายน 2567 นะคะ เพื่อนให้ข้างบนนี่ บ่ค่อยสำบายพี่น้องเสียงเปลี่ยน ข้างบนนี้วิ่ง7นะคะ วิ่ง7วิ่ง7จับคู่เพิ่นให้มาทำพิธีได้3ตัวบนหางเดียวนะคะ จะเป็น7 475นะคะเพิ่นตัดให้75 74 54เน้นที่75กับ74กัน54นะคะ ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็วิ่ง7นะคะ มักแล่นมักออกกำลังกายนะคะสำหรับข้างล่างข้างล่างวิ่ง4ตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้64 94นะคะ เน้นที่64รองลงมาก็มี94กับ34นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะใกล้ๆมือนะคะใกล้ๆมือเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นก็จะมีเลขความฝันนะคะ ความฝันเขามาเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ต้องวันนี้เป็นเลขทำพิธีนะคะบ่เป็นเลขความฝันนะคะ ทำพิธีนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์สุพรรณนะคะ ปล่อยต่องวดเลขทำพิธีนะคะ
ครับกับหวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของอาจารย์สุพรรณนะครับ เลขทำพิธี สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์สุพรรณ เลขทำพิธี3ตัวเน้นๆเมื่อวันที่1พฤศจิกายน67นะครับ เลขบนเพิ่นก็วิ่งให้7ตัวเดียวนะครับ จับคู่3ตัวก็มี475นะครับ เน้นเลย475นะครับ มาตัดเป็น2ตัวเป็น75 74กับ54นะครับเพิ่นก็เน้นที่75กับ74นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเลขล่างกับ กลางวิ่ง4 4ตัวเดียวนะครับ จับคู่2ตัวก็เป็น64 94 34เน้นที่64 ร่องที่94นะครับ94ร่องนะครับ กลับด้วยนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ